สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกมใหม่ มันชื่อเกมว่าอะไรแล้วก็ไม่รู้นะทุกคน แต่พี่อะติดใจทรงหนึ่งทรงผมมา โอ้ย เอาพ้นไปละ รีบกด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  ได้แล้วนี่โอสนะ ถ้าใครอยากโหลดก็ เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ เอิ่ม ถ้ามันไม่มีลิงก์ก็ เข้ามาในกลุ่มของพี่ได้นะทุกคน พี่จะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ เราจะฆ่าพวกนี้ด้วยอะไรดีอะทุกคน ด้วยไม้กระทาวัฟฟัฟฟี่ของฉันไหม คือพี่ชอบเรียกว่าไม้กระทาวัฟฟัฟฟี่แล้ว เอ่อ นั่นน่ะไม้กระทาเนี่ย ชืบนี้ไม้กระทาวัฟฟัฟฟี่ของฉัน อือหือ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะจ๊ะ มาถึงก็ ฆ่าจ้ะ ฆ่า ฆ่าหมด ฆ่าหมด เนี่ยคิดที่จะ ไปไหน มึงสิไปจังไดบ่ได กูพูดเหี้ยอะไรอยู่อะ เออ จะไปไหน มึงมารอน้องมึงเหรอ น้องมึงไม่มาหรอก โหทุกคน ดูสิมีใครเหลืออีกไหม ตรงนี้มีอีกไหม โอเคไม่มีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ อันนี้พี่ไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยวป้านาง ตืดแป๊บนะทุกคน มาแล้วทุกคน เมื่อกี้ไอ้นู้นไปหน่อย โอเคเราก็จะไม่ฆ่าเลยนะ มาเดี๋ยวเราพาทัวร์กันก่อน พอน้องๆนะจะ บางคนอื่นจะคอมเมนต์มาอีก ตรงนี้ก็จะเออเห็นเยอะแหละชมรมต้นไม้อะไรพวกนั้นส่วน ที่พี่ไปเอาไม้กระทาก็คือชมรม เอ่อการแสดงนั่นแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากใคร ใครกดไลค์ให้พี่เยอะๆอย่าลืมพี่มีแจกไอ้นู้น <laughs> เออพี่ยังไม่บอกเลย แจกเอ่อหมอนที่ ไว้ รัดคอ <laughs> อย่าลืมเลยด้วยนี่ตรงนี้ออกได้นะโอเคบ๊ายบาย